ครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค ช่องของเราในวันนี้ ก่อนอื่นคำเตือนนะครับคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราจะไม่สนับสนุนในการพนันใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราก็จะได้มาคำนวณสูตรของเรานะครับ ว่าจะมาจริงหรือไม่ การคำนวณสูตรนั้น เรามีด้วยกัน2สูตรนะครับ2สูตรเราจะคำนวณจากสูตรของรางวัลที่1นะครับ คือเราจะเอาเลข1ของรางวัลที่1คือหลัก10นะครับหลัก10ก็คือเลข1นะครับ เอามาตั้งนะครับแล้วเราก็คูณด้วย2นะครับและหลังจากนั้นเราก็เอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยของรางวัลที่1เอามาบวกนะครับเอามาบวก และหลังจากนั้นเราก็มาเอาเลข9นะครับ หลัก10ของเลขท้ายรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้าย2ตัวคือเลข9เราก็เอามาตั้งเกลียมบวกและหลังจากนั้นเราก็มาเอาหลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวเอามาตั้งเกลียมบวก และสูตรนี้เรามีตัวยืนนะครับตัวยืนก็คือเลข1นะครับสำหรับสูตร1นี้เราจะเอาเลข1นะครับมาบวกทุกครั้งนะครับ ครับเรามารับชมกันเลยนะครับรางวัลที่1ในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับในวันที่1กุมภาพันธ์เลขที่ออกในครั้งนั้น297411เลขท้าย2ตัวก็92นะครับเราก็เอาหลัก10นะครับหลัก10ของรางวัลที่1เอามาตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วย2นะครับ212นะครับได้2แล้วไปเอาหลักร้อยของรางวัลที่1นะครับเอามาบวกนะครับแล้วก็เอาเลข9นะครับหลัก10ของเลขท้าย2ตัวนะครับเอามาบวกนะครับแล้วก็เอาหลักหน่วยนะครับเลขท้าย2ตัวเอามาบวกแล้วก็ดึง1ลงมานะครับเรามาคูณกันเลยนะครับ2 1 2แล้วก็บวกด้วย4บวกด้วย9บวกด้วย2บวกด้วย1นะครับ2บวก4บวก9บวก2บวก1ก็เป็น18นะครับสูตรแรกนี้เราได้เลข8นะครับ เรามาหาสูตรที่2กันนะครับสูตรที่2นี่ เราใช้หลักหมื่นนะครับบวก เราใช้หลัก10นะครับของเลขท้าย2ตัวนะครับเป็นตัวตั้งและคูณด้วย3นะครับเนี่ยตัวตั้งเนี่ยนะครับคูณด้วย3พอคูณด้วย3แล้วเราก็ไปเอาหลักแสนนะครับหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นของรางวัลที่1เอามาบวก แล้วก็เอาเลขท้าย2ตัวนะครับหลักหน่วยนะครับเอามาบวก แล้ว สูตรนี้ก็ยืนด้วย2นะครับเราจะเอาเลข2บวกทุกครั้งนะครับเรามาคูณกันเลยนะครับ3 9 27นะครับ3 9 27เราก็ใส่7นะครับ แล้วก็ไปเอาหลักหมื่นนะครับของรางวัลที่1เอามาตั้งนะครับเอามาตั้ง แล้วก็เอาหลัก หน่วยนะครับของเลขท้าย2ตัวเอามาตั้งนะครับ แล้วก็ดึงเลข2มานะครับ9คูณ3คูณ9ครับ27นะครับแล้วก็ตั้งเลข7แล้วก็บวกด้วย9บวกด้วย2บวกด้วย2นะครับ สรุปแล้วก็ได้20นะครับเราก็ได้เลข0นะครับเราก็ได้เลข0นี่ครับ เลข2นี่เราไม่เอานะครับเราก็ได้เลข0สรุปแล้ว เราก็ได้แล้วนะครับในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเราก็ได้80นะครับเนี่ย80เนี่ยนะครับ80เราก็ได้แล้วนะครับ เรามาดูซิว่าวันที่16กุมภาหวยออกอะไรนะครับ วันที่16กุมภาหวยก็ออกรางวัลที่1590417นะครับ2ตัวก็80นะครับ80 80ที่เราคำนวณนี่มันก็เข้านะครับเนี่ย80นะครับเนี่ย80เราก็เข้า คราวนี้เราก็เอา หลัก10นะครับของรางวัลที่1มาตั้งนะครับคือเลข1นะครับแล้วก็คูณด้วยเลข2และหลังจากนั้นเราก็ไปเอา หลักร้อยนะครับคือเลข4เอามาบวกนะครับแล้วก็เอาหลัก10นะครับหลัก10ของเลขท้าย2ตัวคือเลข8เอามาบวกแล้วเอาหลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวมาบวก แล้วก็ดึงตัวยืนคือเลข1เอามาบวกนะครับเรามาคูณกันเลยนะครับ2 1 2ครับได้2แล้วบวกด้วย4บวกด้วย8บวกด้วย0บวกด้วย1ก็ได้15นะครับได้15เราก็ได้5ไว้1ตัวแล้วนะครับแล้วเรามาหาสูตรที่2กันนะครับ สูตรที่2สูตรที่2นั่นก็คือ เราก็จะเอา หลัก10นะครับของเลขท้าย2ตัวนะครับหลัก10คือเลข8นะครับเอามาตั้ง แล้วก็คูณด้วย3นะครับ พอคูณด้วย3แล้วเราก็ไปเอาหลักหมื่นนะครับ ของรางวัลที่1คือเลข9นะครับเอามาตั้งเกลียมบวก แล้วมาเอาหลักหน่วยนะครับเลขท้าย2ตัวนะครับ คือเลข0นะครับเอามาเกลียมบวกแล้วก็ดึง2ลงมาบวกนะครับตัวยืนนะครับเราก็มาคูณกันเลยนะครับ3 8 8 3 24นะครับเราก็เอาเลข4นะครับ8 3 24เราก็เอาเลข4แล้วก็เอาเลข9มาบวกเอาเลข0มาบวกเอาเลข2มาบวกนะครับตัวยืน4บวก9บวก0บวก2นะครับก็ได้15นะครับเราก็ได้แล้วนะครับสูตรที่2ได้5สูตรแรกเราได้5เหมือนกันนะครับสูตร2เราก็ได้5สรุปแล้วก็ได้55นะครับนี่55เนี่ยนะครับเรามาดูซิว่าวันที่1มีนา หวยจะออกมามีไหม55เลขท้าย2ตัวนะครับ รางวัลที่1เดือนวันที่1มีนาหวยก็ออก417 652 2ตัวก็ออก55 55ของเราก็มีนะครับ ของเราก็เข้านะครับ55และเรามาดู ใน <coughs> นี่นะครับ55เรามาดูวันที่1ของมีนานะครับ วันที่1มีนาหวยก็ออก417 652นะครับ แล้วก็2ตัวก็55ตามที่เราคำนวณนะ55แล้วเราก็มาคำนวณงวดนี้เราก็เอาเหมือนเดิมนะครับ เอาเหมือนเดิมเอา5หลัก10นะครับของรางวัลที่1นะครับเอามาตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วย2นะครับคูณด้วย2และหลังจากนั้นเราก็ไปเอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยของรางวัลที่1คือเลข6เอามาตั้ง แล้วก็เอา หลัก10นะครับคือเลข5นะครับหลัก10ของเลขท้าย2ตัวนะครับเอามาตั้งแล้วก็เอาหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวมาตั้งนะครับ เพื่อเตรียมรอบวกแล้วก็ดึงเลข1มาครับตัวยืนนะครับเรามาคูณมาบวกกันเลยนะครับ2 5 10นะครับได้0เราก็เอา0ใส่นะครับ แล้วก็เอา6มานะครับ6นี่มาตั้ง มาบวกกันตามนี้นะครับ0บวก6บวก5บวก5บวก1นะครับก็ได้17นะครับ สูตรแรกของเราเนี่ยนะครับก็ได้7นะครับเรามาหาสูตร2กันนะครับสูตร2เราก็มาเอา เลขท้าย2ตัวนะครับหลัก10นะครับหลัก10นี่เอามาตั้งนะครับคือเลข5นะครับหลัก10เอามาตั้ง แล้วหลังจากนั้นก็คูณด้วยเลข3นะครับ คูณด้วยเลข3และหลังจากนั้นเราก็ไปเอาหลักหมื่นของรางวัลที่1มาตั้งเกลียมบวกนะครับ แล้วก็เอา หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ของเลขท้าย2ตัวนะครับเอามาตั้งเกลียมบวกแล้วก็ เอาดึงเอาเลข2นะครับตัวยืนลงมาครับเอาเรามาคูณมาบวกกันเลยนะครับ3 5 15นะครับเราก็ได้5นะครับ แล้วก็5บวก1บวก5บวก2นะครับก็เป็น13นะครับเราได้แล้วนะครับ เลข3นะครับเลข1เราไม่เอา สรุปแล้วสูตรนี้เราก็ได้73นะครับ73เนี่ยนะครับตามที่ผมเขียนไว้นี่ 73เรามาดูวันที่16มีนาสิหวยออกอะไรหวยออกรางวัลที่1 0 2 5 8 7 3ข้างล่าง73นะครับเนี่ย73ของเราก็มีนะครับสรุปแล้วของเราก็เข้านะ ก็เข้าตามเดิมนะ แล้วคราวนี้เรามาหาสูตรวันที่16มีนานะครับว่าจะมีเลขอะไรนะครับ วันที่16มีนา รางวัลที่1 0 2 5 8 7 3 2ตัวก็73นะครับ เราก็เอา หลัก10นะครับของรางวัลที่1มาตั้งนะครับมาตั้งแล้วก็คูณด้วย2นะครับ2 7 14นะครับ2 7 14นะครับแล้วเราเอา เลข8เนี่ยนะครับ หลัก10นะครับเนี่ยมาตั้งเนี่ยนะครับแล้วก็เอา เลขท้าย2ตัวนะครับเลข7นะครับหลัก10นะครับมาตั้งนะครับแล้วเอาเลขท้าย2ตัวเลขท้าย2ตัวคือหลักหน่วยนะครับคือเลข3เนี่ยเราก็มาตั้งเตรียมบวก แล้วก็เอาเลข1นู่นมาตัวยืนนี่ลงมานะครับเอาเรามาคูณมาบวกกันเลยนะครับ2 7 14นะครับเนี่ยได้4 4บวก8บวก7บวก3บวก1นะครับ ก็ได้23นะครับเราได้ตัวแล้วนะครับได้23นะครับได้เลข3นะครับสูตรนี้สูตรที่1เรามาหาสูตรที่2นะครับสูตรที่2เราก็เอาเลข7นะครับหลัก10นะครับของเลขท้าย2ตัวนะครับมาตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วย3แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอาหลักหมื่นนะครับเลข2เนี่ยครับรางวัลที่1นะครับไปเอาหลักหมื่นมานะครับมาตั้งเกลียมบวก และหลังจากนั้นเราก็ไปเอาหลักหน่วยมานะครับเลขท้าย2ตัวนะครับหลักหน่วยคือเลข3มาตั้งเกลียมบวกแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอาตัวยืนมาครับตัวที่2นี่เอามาบวกกันนะครับ1บวก2บวก3บวก2นะครับเท่ากับ เลข8นะครับ เราก็มารวมกันนะครับ2สูตรนี้ที่เราคำนวณนะ ก็ สูตรที่แรกเราก็ได้สูตรแรกเราก็ได้3สูตร2ได้8นะครับ เนี่ยเราก็ได้38เนี่ยเรามารอผลกันนะครับว่าวันที่1เมษายนนั้นจะมีไหมนะครับวันที่1เมษาเราคำนวณได้38นะครับเราก็มารอผลกันนะครับ ครับท่านฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเรามีคลิปดีๆใหม่ๆก็จะได้ ลงให้ท่านชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ